นิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่สอง ดุจบิดา ยี่สิบสามปีต่อมา ณ วัดเชิงท่า ซึ่งเป็นวัดโบราณสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเกาะเมือง ริมฝั่งซ้ายของแม่น้ำลพบุรี ใกล้กับคูไม้ล้อง ซึ่งเป็นอู่ต่อเรือพระที่นั่ง ที่ตั้งวัดนี้อยู่ฝั่งตรงกันข้าม กับป้อมท้ายสมอ และปากคลองท่อ ภิกษุหนุ่มสองรูปกำลังออกบิณฑบาต โดยมีเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งเดินตาม โดยเด็กคนนี้หน้าตาหมดจด ผิวสองสี แววตากลมโต อายุประมาณหกขวบ ขณะที่เดินโปรดโยมอยู่นั้น มีคนจีนชราคนหนึ่งเดินสวนมา คนจีนคนนั้นผิวขาว หนวดยาว ผมยาวขาวถักเปีย ท่าทางการเดินดูองอาจ ผิดกับชาวจีนทั่วไป ที่ส่วนใหญ่เดินเร็ว เพราะชาวจีนในพระนครมีนิสัยขยันขันแข็ง ไปไหนมาไหนว่องไวนัก ชายชรานั้นเดินสวนภิกษุทั้งสอง แล้วพินิจพิเคราะห์สักครู่ จนภิกษุทั้งสอง ผิดสังเกต โยม ภิกษุรูปหนึ่งเอ่ยขึ้น อาตมาทั้งสองนุ่งห่มไม่เรียบร้อยหรือ เรียบร้อยดีพระคุณเจ้า ชายชราตอบ หรืออาตมาไม่สำรวมประการใด โยมช่วยสงเคราะห์ด้วย ไม่ได้เป็นเยี่ยงนั้นหรอกพระคุณเจ้า แล้วเหตุไฉนโยมจึงมองอาตมาทั้งสองอย่างนั้นเล่า น่าอัศจรรย์น่าอัศจรรย์ วันนี้ในหลวงสองพระองค์มาบิณฑบาตด้วยกัน โยมเอ่ยเช่นไรกัน โยมเป็นไข้หรือ เปล่า โยมสบายดี โยมแค่พูดตามที่โยมเห็น โยมเห็นในหลวงสองพระองค์มาบิณฑบาตด้วยกันจริงๆ แล้วก็เห็นขุนศึกเดินตามคอยเฝ้ารักษาอีกด้วย โยมจะไปพูดจะไปสนทนาแบบนี้กับผู้ใดผู้หนึ่งในพระนครนี้เป็นไม่ได้ ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงพระเนตรพระกรรณขึ้นมา โยมจะได้โทษ ฮ่อฮ่อ แล้วชายชราก็เดินจากไป ทิ้งไว้ซึ่งปริศนาในคำพูด ท่านศีล ภิกษุผู้เดินลำดับสองเอ่ยขึ้นขณะเดินกลับวัด ว่าอย่างไรหรือท่านทองด้วง ก็ผมเห็นว่าชายชราคนนี้มีท่าทางทรงภูมิ คงไม่ใช่คนวิกลจริตเป็นแน่ แต่ไฉนจึงได้เอ่ยวาจาเราไม่รักชีวิตแบบนั้นเล่า ท่านทองด้วง อย่าเป็นกังวลเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคล หาฝืนได้ไม่ ก็จริงของท่าน จริงไหมเจ้าพัด ภิกษุนามว่าทองด้วง เอ่ยถามเด็กน้อยที่เดินตาม จริงขอรับท่านอาจารย์ ในแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของภิกษุศีล บ่งบอกถึงความสงสัยบางอย่าง บางอย่างที่เป็นความลับ เมื่อภิกษุกลับมาจากบิณฑบาต ก็เตรียมที่จะกระทำกิจภัตตาหาร โดยมีเด็กชายตัวน้อยคอยจัดอาสนะน้ำใช้น้ำฉัน ขณะฉันภัตตาหารนั้น เจ้าพัด ปีนี้เจ้ากี่ขวบแล้ว เจ้าจำได้หรือไม่ ภิกษุศีลเอ่ยถาม หกขวบขอรับ หกขวบปีนี้ขอรับท่านอาจารย์ ความจำเจ้านี่ดีแท้ สามปีแล้วที่อาจารย์ทั้งสองชุบเลี้ยงเจ้ามา เป็นบุญของศิษย์แท้ๆขอรับ ที่อาจารย์ทั้งสองทรงเมตตาสั่งสอน คุณธรรมความดีต่างๆ แม้แต่บิดามารดาของศิษย์เอง ศิษย์ยังไม่รู้เลยว่าจะรักศิษย์เหมือนท่านอาจารย์ทั้งสองหรือไม่ เพราะตั้งแต่เกิดมา ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยขอรับ เด็กชายพัดพูดด้วยน้ำตาสั่นเครือ ในสายตาบ่นไปถึงความสุขและความทุกข์ เมื่อพูดถึงชาติกำเนิดของตัวเอง อย่าคิดเช่นนั้นเลยพัดเอ๋ย บิดามารดานั้นมีบุญคุณกับเราล้นฟ้าล้นแผ่นดิน การที่เจ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ก็เป็นบุญอันวิเศษมากมายแล้ว หน้าที่ของเจ้าคืออะไร เจ้าจำที่อาจารย์สอนได้หรือไม่ ภิกษุทองด้วงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตา ทำความดีทดแทนบุญคุณแผ่นดินขอรับ ดีมากเจ้าพัด ภิกษุศีลเอ่ย เกิดเป็นคนต้องรู้จักหน้าที่ ทำความดีทุกขณะ นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ทั้งสองสอนเจ้ามาเสมอ และจงจำไว้เจ้าพัดลูก สักวันเจ้าจะได้ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ภิกษุศีลเอ่ย เด็กชายพัดยิ้มในแววตามุ่งมั่น และมีพลังอย่างลึกลับ